สวัสดีค่ะ น้องแพทนะคะ เป็นที่ปรึกษาการขายของบริษัท Angel Way นิสสันสาขาพานนะคะ วันนี้ค่ะน้องแพทก็จะพามาชมรถ Eco Car ที่ประหยัดน้ำมันที่สุด แล้วก็แรงที่สุดเป็นใครไปไม่ได้นะคะ นอกจากตัวนี้เลยค่ะ ตัวนี้เป็น Almera รุ่นปี 2023 ใหม่ล่าสุดตัวท็อปไม่ถึง 700,000 บาทค่ะ พร้อมกับฟังก์ชันความปลอดภัยที่มาคุ้มมากๆนะคะ มาดูกันค่ะว่ามีอะไรบ้างนะคะ ค่ะตัวนี้ค่ะก็จะเป็น Almera รุ่นปี 23 ตัวนี้ กระจังหน้าค่ะ กระจังหน้าจะเป็นสีดำแต่ตัวนี้เพิ่มความพรีเมียมและสปอร์ตก็คือ ตัดกับสีโครเมียมให้เลยกระจังหน้าดูสวยงาม แล้วก็กว้างขึ้นกว่าเดิมนะคะ แล้วก็ตัวนี้ค่ะพิเศษเลยโลโก้จะเป็นแบบใหม่ ยังไม่พอค่ะโลโก้เปลี่ยนแบบใหม่แต่ ความปลอดภัยยังเหมือนเดิมก็คือให้ความปลอดภัยด้าน เตือนก่อนการชนและเบรกอัจฉริยะให้ด้วยนะคะ ยังมีให้เหมือนเดิมค่ะ ส่วนไฟหน้าของเรานะคะ ไฟหน้าของเราก็จะเป็นไฟ LED แต่ว่าตัวนี้เพิ่มความปลอดภัยก็คือว่าตัวนี้ มีระบบเปิดปิดไฟสูงต่ำอัตโนมัติให้ด้วยนะคะ เพิ่มความปลอดภัยขณะขับขี่ตอนกลางคืนค่ะ ยังไม่พอค่ะ ตัวนี้ค่ะ ไฟตัดหมอกของเรา ไฟตัดหมอกก็จะเป็นไฟตัดหมอก LED ให้เลย นะคะค่ะมาถึงที่พิเศษเลยนะคะ ก็คือกล้องตัวข้างหน้ารถนี้นะคะ ตรงที่กระจกข้างหน้ารถ ก็คือตัวนี้ช่วยในการเตือนออกนอกเลน และ Cruise Control หรือควบคุมความเร็วให้ด้วยนะคะ พิเศษเลยค่ะ ค่ะมาในส่วนของด้านข้างกันบ้างนะคะ ด้านข้างกระจกมองข้างก็จะเป็น ไฟเลี้ยวแบบ LED เพิ่มความปลอดภัยในขณะขับขี่มองเห็นได้ชัดเจนนะคะ ตัวนี้ก็มีให้เหมือนเดิมก็คือกล้องมองรอบทิศทางนะคะ พร้อมกับระบบตรวจจับวัตถุเคลื่อนไหวรอบทิศทางเช่นเดียวกันค่ะ ค่ะมาในส่วนของด้านท้ายกันบ้างนะคะ ด้านท้ายไฟท้ายก็ยังเป็นแบบไฟ LED ให้เหมือนเดิมสว่างไสวนะคะ มองเห็นได้ชัดเจน แล้วส่วนความกว้างของด้านท้ายรถก็มีให้เหมือนเดิม บรรจุกระเป๋าใบใหญ่ได้ถึง 3 ใบนะคะ และตัวนี้ค่ะไฟเบรกดวงที่ 3 ก็เป็นไฟ LED ให้เลยนะคะ ค่ะมาถึงภายในรถกันบ้างนะคะ ภายในรถถ้าในรุ่นของตัวท็อปก็สีค่ะ สีจะแตกต่างก็คือตัวนี้ค่ะจะเป็นสีออกโทนสีฟ้าตัดสีดำแบบนี้ให้เลย แล้วก็มี soft ให้ด้วยนะคะ และตัวนี้ค่ะ พวงมาลัยค่ะ พวงมาลัยก็จะเป็นแบบ 3 ก้าน จับถนัดมือ แล้วก็ทำให้เลี้ยวง่ายด้วยนะคะ ในส่วนของตัวนี้ที่เพิ่มขึ้นมาก็จะมีในส่วนของ Cruise Control ค่ะ ก็คือล็อกความเร็วนะคะ เพิ่มความสะดวกสบายในการขับขี่ในขณะเดินทางไกลนะคะ แล้วก็หน้าจอค่ะ หน้าจอของเราก็จะเป็น 7 นิ้วแสดงการตั้งค่าหรืออัตราค่าเฉลี่ยต่างๆ สามารถดูได้ที่หน้าจอตรงพวงมาลัยนี้เลยนะคะ แล้วก็ ในส่วนของหน้าจอโซนกลางนะคะ ก็จะมีกล้อง 360 องศา เตือนรอบคันให้เลยนะคะ เตือนวัตถุเคลื่อนไหวรอบทิศทางให้เลยนะคะ แล้วก็ในส่วนของตัวนี้ค่ะแอร์ก็จะเป็นแอร์ระบบออโต้ให้เลยนะคะ สามารถกดออโต้เลยนะคะ และในส่วนของที่เพิ่มมานะคะ ตัวนี้ค่ะ จะมีของ ตัวชาร์จแบตไร้สาย Wireless Charger ให้ด้วยนะคะ ตัวนี้ค่ะเพิ่มความสะดวกสบายมากค่ะ แล้วก็เกียร์ก็จะเป็นแบบ CVT ให้เลย แล้วก็เพิ่มความนุ่มนวลขณะขับขี่ให้เหมือนเดิมนะคะ แล้วก็ในส่วนตัวนี้ถุงลมนิรภัยของเรามีให้ทั้งหมด 6 ลูกพร้อมม่านถุงลมให้เลยนะคะ เบาะค่ะ ในส่วนของเบาะตัวนี้ก็จะเป็นเบาะกันความร้อนหรือเบาะสะท้อนความร้อนทำให้ไม่ร้อนนะคะ ถ้าเวลารถตากแดดเนี่ย เบาะไม่ร้อนแน่ๆค่ะ แล้วก็อีกอย่างคือเบาะตัวนี้ช่วยโอบกระชับสัดส่วนทำให้ เวลานั่งเนี่ยค่ะไม่เกิดความเมื่อยล้านะคะลดอาการเมื่อยล้าได้ค่ะ แล้วก็มาในส่วนของตัวนี้ค่ะที่พิเศษกว่าใครๆเลยที่อื่นไม่มีแน่นอนนะคะ ก็คือตัวนี้ค่ะเป็นปุ่ม SOS ก็คือ ตัวนี้เป็นระบบช่วยเหลือฉุกเฉิน 24 ชั่วโมง ข้อดีของมันนะคะก็คือ เราสามารถกดปุ่มเพื่อโทรฉุกเฉินได้ในกรณีต่างๆที่เรา รถเกิดเสียหลัก หรือว่าอะไรทั้งสิ้นนะคะ เราสามารถกดปุ่มขอความช่วยเหลือได้ทุกเมื่อเลยนะคะ และตัวนี้ก็จะมีซิมการ์ดให้ด้วยนะคะ ฟรี 3 ปี และยังไม่พอนะคะ ตัวนี้เพิ่มความปลอดภัยให้ด้วยนะคะ ตัวนี้ค่ะ ค่ะในส่วนของกระจกของเราก็คือมีความพิเศษก็คือเป็นกระจก acoustic glass นะคะ ก็คือเป็นฉนวน 3 ชั้นค่ะกันเสียงรบกวนจากทางด้านนอกทำให้ห้องผู้โดยสารด้านในเนี่ยมีความเงียบมากค่ะ ค่ะ มาถึง ต่อมานะคะที่พิเศษมากๆนะคะก็คือแบบนี้ค่ะ ตัวนี้นะคะเป็นกุญแจแบบใหม่ แต่ยังไม่พอนะคะ กุญแจแบบนี้สามารถกด สตาร์ทเครื่องยนต์ ได้ไกลถึง 60 เมตร ในขณะที่เราอยู่ร้านกาแฟแล้วรถเราจอดในที่แจ้ง แล้วมันจะทำให้ร้อนเราสามารถกดปุ่มสตาร์ทรถรอได้เลยนะคะ เข้ามาก็คือแอร์เย็นฉ่ำเลยค่ะ ตัวนี้เป็นระบบที่คุ้มค่ามากๆนะคะ ค่ะยังไม่หมดนะคะ ในตัว Almera 2023 ก็มีเทคโนโลยีขึ้นมาใหม่นะคะ ก็จะเป็นเทคโนโลยีของ Nissan Connect Services นะคะ ก็คือเป็นแอปพลิเคชันบนมือถือนี่แหละค่ะ แต่ว่าของเราเชื่อมต่อกับรถ แล้วก็ระบุตำแหน่งของรถ ค้นหารถได้ แล้วก็ป้องกันการโจรกรรม แล้วก็มีการแจ้งเตือนผ่านบนมือถือว่าเราออกพื้นที่นอกควบคุม หรือว่าในส่วนของการเข้าเช็คบริการต่างๆ จะแจ้งเตือนบนมือถือเราได้เลยนะคะ เพิ่มความสะดวกสบาย และยังไม่พอนะคะ ก็จะสั่งงานผ่านมือถือของเราได้ด้วยปลดล็อกรถหรือว่าค้นหารถต่างๆนะคะ ถือว่าเป็นเทคโนโลยีที่มีความคุ้มค่ามากๆ แล้วก็ไม่มีที่ไหนมีแน่นอนแน่นอนค่ะ แล้วก็วันนี้นะคะน้องแพทก็ขอจบการนำเสนอของตัว Almera2023 ก่อนนะคะ เดี๋ยวคลิปหน้าเป็นรุ่นไหนติดตามชมกันด้วยนะคะ วันนี้น้องแพทขอลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ